คือบ่กวดไปจูดอยู่หมองเคยจูดนั่นขอนใหม่จูดแล้วมันหาดเบิดใบนะใบไม้นะ กราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้อทุกคนเด้อกับบรรยากาศหนาวอีกแล้วทุกคนหลังจากที่ฮอดไปสี่หามื้อเนาะ ก็กลับมาหนาวอีกแล้วทุกคนตอนนี้ฮะเนาะบรรยากาศหนาวอีกแล้วทุกคนตอนนี้เช้าจิวกำลังนึ่งข้าวแต่ว่า นี่ นี่ หนึ่งหนึ่งฟืนนะทุกคนเลยไปไสบ่ได้เนาะตอนนี้หนึ่งฟืนเนาะแล้วสจิวว่าสิลงไปหากวดขี้เหงื่อแถวนี้แหละมันหกแห้งแห้งทุกคน อันเจ้าอย่าจูดใกล้ก้มมักม่วงไรเฮ้ยก้มมักม่วงอันนั้นนะ มักม่วงซ้ำมาดูนะ เขาจูดอันจูดขี้เหงื่อทุกคนถ้าจูดใต้อันกกไม้ไปแล้วมันใบมันหาดเบิดได้ ใบมันหาดใบมันตายใบไหมเบิด พรใหม่แล้วคือจูดใกล้กกมักม่วงใกล้ใดแท้ พูนกวดไปจูดหมองเคยจูดนะ ก็จะไปจูเขาจูไผ่หมอเขาแล้วก็สิลงไปอันห้ากวดขี้เหงื่อคือคนมือนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะ อันน้องอันใหม่ก็พักอันนะโรงเรียนแล้วทุกคนเพราะว่าอันเพิ่นเซ็งภาคเรียนหนึ่งแล้วแล้วเนาะแต่ว่าผลเซ็งผลผลสอบยังบ่ออกมาเนาะอ๋อสิได้ที่หนึ่งหรือที่หยังเนาะทุกคน สอบแล้วแล้วเนาะสอบภาคเรียนหนึ่งแล้วแล้วแล้วก็พักหนึ่งอาทิตย์พักหนึ่งอาทิตย์แล้วก็สิกลับเข้ามาเรียนอีกภาคเรียนสองทุกคนเนาะ ตอนนี้ยังอยู่ภาคเรียนหนึ่ง นะเพิ่นให้ไปจูดใกล้บัดนี้เฮ้อ พรใหม่ใครดอกบ่มีลงขอยย่านแต่มันหาดใบไม้หาด พรใหม่แล้วจุขี้เหงื่ออยู่ทุกคนตอนนี้ ไฟหายอันคันไฟเวิร์ดเลยจุไฟให้แม่หน่อยเด้อ แม่สิลงไปจูดขี้เหงื่ออันแม่สิลงไปอันน่ะ กวดขี้เหงื่อพ่อยจะเอาไปพุ่นบ่ พ่อยน่ะ พรใหม่จูดขี้เหงื่อ มันก็บ่ลูกเคยใบไม้เจ้าจูดนะหันน่ะ อย่าจูดใกล้ได้หลายเฮ้ยเห็นว่าก็ได้จูดใกล้ได้ใกล้กกไม้หลาย ฝันอ่ะทุกคนเขาจิเป็นบ้า ไปเบิ่งคลิปกับเจ้าลายเนาะ จิวก็คิดอยากเฮ็ดคอนเทนต์เนาะจิวก็จ้างคนมา <coughs> จ้างคนมาสามคน มาถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์นะนะความฝันนะถ่ายคอนเทนต์ลงเฟซได้อยากได้เงินเนาะจากเฟซ ก็จิวจ้างผู้จับกล้องมาผู้หนึ่ง เป็นผู้ชายหน้าตาดีแล้วก็มีผู้ถ่ายคลิป น้ำจิ้วผู้หนึ่งเนาะเจ้าจ้างสองคนมีผู้ถ่ายคลิป สามผู้เลยเนาะมือกล้องผู้หนึ่งแล้วก็ผู้ได้คลิปน้ำจิ้วผู้หนึ่งแล้วก็ ผู้แสดงอีกผู้หนึ่งเดินในสจิ้วถ่ายว่าสจิ้วนั่งในนี่เนาะ <coughs> นั่งสองคนกับผู้บ่าวแล้วมีคนจับกล้อง แล้วก็ <coughs> มีคนย่างกายไปแบบจักสิว่าเห็นคอนเทนต์เกี่ยวกับหึงหวงกันนี่แหละเนาะผู้สาวเก่าอีหยังประมาณนี้หึงกันเนาะ แล้วก็มาเห็นผู้สาวมาเห็นแฟนแบบว่านั่งนั่งกับนั่งกับผู้บ่าวอีหยังประมาณนี้แล้วก็หึงแล้วก็แบบ ผมคิดจิ้วนะจิ้วเห็นคอนเทนต์นะพี่น้อง เป็นคลิปสั้นคลิปตลกเนาะ บัดนี้พ่อถ่ายแล้วเนาะบัดนี้ถ่ายช็อตถ่ายแล้วเนาะจิ้วก็ไปเบิ่งบัดนี้มามาเบิ่งแน่ว่าเบิ่งกล้องแน่ กล้องอันผู้มือกล้องหั่นนะบ่ได้ถ่ายคนถ่ายขี้ดินพุ่นเป็นแต่อยากหัวเนาะ <coughs> ถ่ายเท่าได้เทื่อก็บ่ได้ บ่ได้คนจิ้วบอกว่าถ่ายเอาคนย่างแล้วก็ถ่ายเอาแบบว่าเฮามานั่ง เฮานั่ง <coughs> บัดไปเบิ่งกล้องหั่นทุกคน บ่มีคนเลยได้แต่ขี้ดินมือกล้องซะจิ้วโอ้ยจ้างมานี่คิดถึงหรือคิดผิดวะ <laughs> โน้นหลายบ่คิดหลายพี่น้องเอ้ย <coughs> ความคิดอยากถ่ายคอนเทนต์ เฮ้อ ฮะ เจ้าของเอิ้นหยัง เจ้าของเอิ้นหยัง ความคิดจากถ่ายจิ้วอยากถ่ายคอนเทนต์หาคนมาถ่ายนะจ้างคนมาถ่ายนำ บัดมือกล้องก็บ่ได้เรื่องโอ้ยเหตุผลนั่นแหละพี่น้องฟันไปก่อนเลยเนาะ เหตุผลนั่นแหละที่จิ้วบ่จ้างมันยังมือกล้องมือแกงถ่ายเอง ขนาดสามีจิ้วถ่ายให้ก็ยังบ่ได้ คือแบบเวลาเขาไปบุญหรือไปบันโพนไปยังนี่จิ้วสิให้เราจับกล้องให้บ่ได้มือเราสิบังกล้องตลอดเลย มือบังกล้องแล้วก็เวลาถ่ายแล้วเราบ่แนมกล้องเราสิบ่ฮู้ได้ว่าเราถ่ายถูกจุดหรือบ่ถูกหั้นนะทุกคนเนาะเหตุผลนั่นแหละที่จิ้วบ่ให้บ่ไว้ใจให้ไผถ่ายคลิปให้หลายเทื่อแล้วที่ให้ถ่ายก็คือบ่ได้คลิป เนาะ บ่ได้คลิปก็คืออันนี้เราถ่ายเฮ็ดวิถีชีวิตตัวจริงเรานี่เราจะถ่ายซ้ำบ่ได้เนาะเราจะถ่ายแค่ครั้งเดียวก็คือแบบคันเราเฮ็ดใช้คอนเทนต์ตลกเฮฮานี่เราจะสามารถถ่ายซ้ำได้หลายเทื่อแต่วิถีชีวิตนี่คือทำไปครั้งเดียวแล้วก็จบ คันว่ากวดขี้เหงื่อนี่จูดแล้วก็คือแล้วได้จะสิถ่ายบ่ได้จะสิบ่กวดอีกลำบ่ได้เพราะว่าเรากวดไปเบิดแล้วนะทุกคนเนาะ เนาะบ่คือสายตลกสายเฮฮาแบบเพิ่นถ่ายบ่ได้เพิ่นก็จะถ่ายช็อตใหม่สอง สามช็อตหั้นเด้ เพิ่นจะถ่ายได้หลายเทื่อเด้ทุกคนแต่ว่าสำหรับจิ๋วนี่เป็นวิถีชีวิตคันหนึ่งข้าวยามมื้อเช้าอ่ะก็หนึ่งก็ได้แค่เทื่อครั้งเดียว อืม คันสมมุติถ่ายคลิปบ่ได้ก็สิมานึ่งอีกก็บ่ได้แล้วไผสิเป็นว่านึ่งข้าวสามเทื่อ ถ่ายบ่ได้เทื่อหนึ่งสองเทื่อก็สิมานึ่งอันลืมกดสมมุติลืมกดกล้องเนาะ สิมานึ่งอีกมันก็บ่ได้ทุกคนเพราะว่าข้าวเรานึ่งเทื่อเดียวเช้าแลง หนึ่งสองเทื่อ ตอนเช้ากับตอนแลงแค่นั้นล่ะ เนาะ ถ้าบ่มีแขกมีคนมาเรียแล้วจิ๋วก็คือบ่ได้นึ่งอีกตอนตอนเที่ยงคันมีแขกมีคนมาจิ๋วก็สินึ่งตอนเที่ยงนะทุกคนประมาณนั้น โอเคทุกคนเดี๋ยวลงไปกวาดที่ขี้เหงื่อนำกันเด้อ ไฟเด้อ ระวังอย่าไฟเด้อ น้ำระวังอย่าไฟ
ตัดเอาก็ไปให้มันป่ง มันข้างตัด มันเป็นน้อง
ไปทำเกี่ยมของกัน หลังเทียบ หันถ่ายวัดเด้อ
คุณนะคุณ ก้า
โอ้ยขี้ฝุ่นถือผู้นาลูกนั่น
ก้าคุณคุณ
แม่ขี้ฝุ่นเต็มมันนะ
ก้าคุณ
เออ
นี่นี่
ขี้ฝุ่นเต็มลูกตัวเองบัดนี้
หดหดก้าหดลงไม้เด้อ จับไม้ทางไปเลย
ง่วงมาเขามาเขามาแล้ว ง่วงมาเขามาแล้ว โอ้โหสวยเลย อยู่ใต้เตี้ยเนาะเนาะฝุ่นเนาะ ใต้เตี้ยเนาะ มันตกฟังดิน ฝุ่นใต้เตี้ย
อ๋อนั่นเพื่อนเนี่ย แล้วมีมันช่วยข้าม
ยังจะมาทีจะมาดี
ไม่เพิ่มอยู่บ่
จุดใกล้ก็มังม่วงซ้ำมาดูลายเดี๋ยวมัน ไม่ได้ยินเถอะเขาเอิญแล้วเอิญเนี่ย
เอิ้นทางมาที่เขาจะมา
มันก็นั่งกันเลยลูก มันจะกะนั่นค่ะ พูนกวดออกไปผูกเออ ตอนใหม่กวดอัน พูนเฮ้ยอย่าจูดนะหันมันสิถือกันกบหมักม่วง
โอ้ยมันบนล่างมาปานนั้น
โอ้ยบัดควันมันขึ้นไปนะมันมันลูกนะเห็นบ่อนกบหมักลำไยก็ยังผูกหอดปลายเพิ่งผูกก็ยังไหม
ยางก็บอกลำไย
ฮะ
มันมียาง
จูดใกล้ได้โพดอันตรายพี่กวดออกมาพี่เฮ้ย มันใกล้ได้ใกล้อันนี้โพด
มันเอาปานนั้นมันให้มันก็เนาะ
น้องไทก้าน้องไทก้าหด ฮะ ไอ้หดหดลูกหดโลดหดโลดจับโลดละเออจับหด หดหน่อไม้ให้มันโป่งนะทุกคนพอได้กิน พอได้แกง <coughs> กบมะฮุ่งก็ได้สามกก ปลูกอันนี้จริงคือที่ปลูกเต็มบ่ได้แถวนี้นะใส่พรใหม่ซื้อกบมะม่วงมาลง แต่ว่าลงก็สิลงแถวขอบขอบแถวข้างพุ่นแหละแถวขอบแต่มันจะงามเนาะ ต้องลงแจแจลงแถวแจ กกมะม่วงกกนี่เจ้าว่าสิได้เอาออกเนาะเฮ้ยเจ้าว่าแนวใดบ่ได้เอาออกเนาะมีแต่ห้านกกงิ้วหิแลลง มันงำ <coughs> ให้พรใหม่ขึ้นห้านเอาผ้าห้านลงงาน้อยมานี่ขึ้นได้อะไรเฮ้ยเอ้ยเป็นไม่สิขึ้นบ่ได้เออขึ้นห้านมื้อนี้นะห้านลงโลดมันบ่ได้หมากมันสำนะมันอันนั้นลายใบลายโพดกกงิ้วนะมันงำกกหมักม่วงมันเป็นหอนหมากเห็นทุกคนน้องไทกะกำลังหดอ่า
หาโฮสบ่
เก่งอะไรบ้างฮะคือเก่งแท้ลูกน้องไทกะมึงเพิ่นหด <coughs> หดหน่อไม้ <laughs> เพิ่นใหม่เบิ่งไผให้แม่หน่อยเด้อเจ้าหน่อยขึ้นไปสวยเขาจูไผเขาให้แน่เด้อเจ้าหน่อยเจ้าจิ้วสิไปสวยเขามาสวยเขาก่อนเด้อวันนี้เด้อห้ามเบิ่งเด้อเบิ่งกระเพาะเด้อเบิ่งน้ำเด้อหรือว่าพิษมันบ่ล่มใส่ไฟนะฮัมเออย่านคนล่มใส่ไฟอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งน้องไฟกะป้าอะไรลูกน้ำนะป้าหันแหละนี่แต่บอกให้มันลูกแห้งอย่ามันอันนั้นห้านลงห้านอันนั้นห้านง่ามันลงซะ
น้ำ โอ้ยควันนะลูก
ห้านง่านะลงมือพี่น้องอูดกันแล้วบัดนี้อูดกันแล้วพอลูกนะโอเค ทุกคนจะจิ้วข้อตัวขึ้นไปช่วยข่าวช่วยน้ำเพชรอยู่เฮ็ดกินก่อนเด้อทุกคนจะโอ้มันควรสิลูกนะเฮ้ยเอ้ยโอ้ควรสิลูกสิเต่าเลยทุกคนมื้อนี้ก็บ่มีหยังพากันมาอันปัดกวาดปัดอยู่ขี้เหงื่อเนาะอนามัยเนาะทุกคนครอบครัวน้องใหม่อยู่เทิงให้เบิ่งหมอข่าวเนาะโอเคทุกคนเนาะเซอร์จิ้วก็สิได้ขึ้นไปเทิงเฮือนเลยเซอร์จิ้วสิขึ้นไปช่วยเขา <coughs> เบิ่งมุมสูงมุมสูงโอเคจังไดกะ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อทุกคนเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้เบิ่งปัดกวาดอนามัยโอ้ยมันก็เป็นสะบัดเหลื่อมสะบัดบ่งามแต่ปานนี้มันคือแบบสีมันคือเป็นแนวนี้ย้ายมุมก่อนเพราะว่าสีมันซีดนะทุกคนสีบ่เห็นหยังเลย
ไปไปไป
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
ไปเด้อมือ
ไปเด้อแม่ไปเลยไป
ปิดแล้วปิดแล้วมาไว้เลยควันนะ
<coughs>
ควันมาแล้วมือ
ปิดน้ำก่อนเพราะว่าน้องไทก้าลิ้นน้ำปิดเนาะปิดเนาะปิดน้ำก่อนทุกคนอันนี้เป็นห้องน้ำซะจิ้วเออปิดน้ำน้องไทก้าลิ้นน้ำปะขึ้นไปสวยขาวสวยน้ำก่อนทุกคนจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องปองไปเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าจิ้วเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนพอๆกันคลิปนะสำหรับคลิปนี้สบายดีจ้ะบ๊ายบายเบิ่งโอ้บรรยากาศทุกคนริมหนอง